ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพบกับผมริวซ่าทีวีวันว่า RKO นะฮะ ก็วันนี้เรามาเล่นเกม อะไรสักอย่าง แต่มันก็ต่อสู้กันไม่ใช่ต่อสู้ดิ ยิงให้แม่งเข้าไอ้ตรงช่องนั้นนะฮะ เล่นเดียวเลย แป๊บนึงนะ มันเหมือนจะเลือกสถานที่ได้ปะ นี่ไง ใช่ หิมะเลยฮะ มา เลือกเอาเป็นปานกลางแล้วกันนะ มึงเซเว่นไนท์อะไรตอนนี้วะเนี่ย ไอเซเว่นไนท์เอ้ย มา อ้าวโห เกมกันจะแป๊บหนึ่งนะ ขอแป๊บหนึ่งนะ ผมขอถอด ผมจะได้ยินเสียงกันแล้วนะฮะ ยิงมาเลยไอ้น้อง กระจอกมาก แค่เนี้ยพี่ไม่ระคายมือหรอกอะ แหมผมก็ว่าเขาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ เป็นไงเจอเซียนหน่อยน้อง พี่เซียนมาน้องโทษที โอ้นี่เป็นไงล่ะ เกมนี้ผมจำได้ว่า6แต้ม เกมนะ อู้เป็นไงล่ะ เจอริวซ่าทีวีหน่อยเป็นไงน้อง เกมนี้ก็เอาไว้คลายเครียดได้อย่างหนึ่งนะ เวลาเอ้ยไม่ใช่ เอาไว้ซัดเพื่อน เช่นแบบนี้ เอ้าทำไมมันเร็วจังวะ แบบนี้ โมโหใครอะได้เลย โมโหใครก็แบบนี้ซัดมา ซัดมาอ้าวโหไม่ไหวแล้วฮะ ลูกตุ๊กแก ผมว่ามันชักจะไม่ดีแล้วนะ เป็นไงล่ะ เอ้าเฮ้ย ไหนบอกว่า6แต้มไม่ใช่เหรอวะ ไหนก็7แต้มแล้ว ยูวินสุดยอดมากครับ โอ้โห อะ เซเว่นไนอีกแล้ว เอาที่2ฮะ เราต้องได้ก่อนนะชิงก่อนครับ เราต้องคล้องลูกฮะ อ๋อ แหมวันนี้ก็ขอโทษดีห่างหายกันไปนานนะฮะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะ ต้องสอบแล้ว โรงเรียนผมใกล้ปิดเทอมแล้วนะฮะ เรียบร้อยฮะ รอมัน รอ ยิงเป็นปืนเลย อู้อู้อู้ อู้ อ๋อ เนี่ยจะสโนวี่ กาไรสีเขียว กาอะไรมะ กระเจียว งงเสสัต ยังไม่มีใครเข้าสักที แต้มสูสีกันเลยฮะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วมันเท่ากันแล้วไม่สูสีแล้วเท่ากันแล้วเนี่ย ถ้าเล่น hard นี่มันจะเป็นไงวะ คงเทพอะ โอ้โหเก่งเก่ง ที่กันมาดีฮะ โอ้เจะ เซียนเซียนฮะผมเซียน เวียนหัวก็ตัวเอ้า อยู่อ่ะ จะกลายเป็น gaming หัวร้อนแล้วฮะ เฮ้ยหัวร้อน gaming โอ้ พอเหอะเซเว่นไนท์อ่ะ คงจะเป็น turn สุดท้ายแล้วสินะที่เราได้เล่นกับมัน ไอ้เจ้าหุ่นกระป๋อง ไอ้ เวียนหัว เป็นไม่ได้ไงวะเนี่ย สุดยอดมากบอทพอจะมีความรู้ ท่าอะไรวะเนี่ย เป็นไงล่ะไอ้กาก หลังจากนี้แล้วนะฮะผมจะพาทุกคนไปดูเกมเศรษฐีที่มันอัปเดตมาใหม่ ก็หัตถ์เทพนะ แต่ผมชอบเรียกว่าหัตถ์เทวะ ของเกาหลีเขาเล่นกันนะ แต่ของเกาหลีนี่มีหอต้นไม้อะ มีหอต้นไม้มานะ แผนที่ต้นไม้นะครับดีเหมือนกันนะ โคตรโกงอะแผนที่เนี้ย แต่มันก็มาน่ะ แล้วแต่คนเกาหลีนะ ผมไม่ใช่ผู้สร้างเกมนะครับ โอ้นี่จะไปยิงชนอีกได้โอกาสแล้วก็ยิงชนอ่ะ นานเหมือนกันนะลูกนี้ ผมต้องไม่เสียลูกครับคุณจีเอ้คุณสโนวี่ มา นี่ ผมรู้สูตรแล้วผมรู้สูตรแล้ว ไม่ใช่แบบนี้สูตรแมวอะไรหรอก ไม่ใช่สูตรแบบนี้หรอกนะ เอ้าอะไรวะเนี่ย สูตรเขาอ่ะ ของเขาดีจริงๆอะ เฮ้ยเฮ้ย ถ้ารอบนี้ผมแพ้บอท ผมจะรู้สึก กากมาก มาเราตัดสินละ เสียวเว้ย เย้ชนะบอทฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับเกมนี้นะ ก็ผมจะพาทุกคนไปดูกับ เจ้าเกมเศรษฐีนะ อ่ะ อย่าไปสนใจมันเลยนะครับ นี่เลยเห็นรูปซามูไรแบบนี้ ก็ผมได้ตัวใหม่มานะครับ ก็นิดหน่อย อันปากี้ เกมเมื่อกี้นี่โหลดมาเมื่อกี้เลยนะสดๆเลยนะครับ ก็ มีเสียงพัดลมก็ขออภัยนะเนี่ยฮะสองตัวนี้เลยนะ ชื่อว่าอะไรเนี่ยเรน่ากับซามูไรเรน่าก็คือ ตอนที่ยังฝึกกับตอนที่เทพแล้วพูดง่ายๆเนี่ย นี่ตอนเทพแล้วอันนี้ตอนอ่ะ โอ้แม่สาวน้อยหน้าอกไม่ธรรมดานั่นน่ะ <laughs> พอแล้วเนี่ยผมเห็นภาพนี้ผมคิดเลย อาซิเพนยา กูไม่ใช่ซิมบา มาเล่นกันได้แล้วเนี่ยฮะผมได้มาใหม่ๆเลยนะ คนแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ผมหลงตัวเองวะนะ คืออีเวนต์มันมาเนี่ยเสร็จแล้วผมยอมเสียคริสตัลกับไอ้ตรงเนี้ย เสร็จแล้วผมเก็บครบอะผมก็เลยได้เลยเนี่ยผมได้2ตัวเลย เดี๋ยวผมก็จะได้700เพชรฮะเนี่ย มาแล้วรับเพิ่มสูงสุด700เพชรแอน5ล้านบาท5ล้านทองนะเนี่ยผมก็ได้มาแล้ว5ล้านทอง เพชรผมมีอยู่300นะมันเริ่มทยอยให้300นี่คือไม่ใช่ ให้ตัวนะไม่ใช่แค่700นะ300คือเนี่ยโปรโมชั่นที่แล้ว ไม้พดศักดิ์สิทธิ์ของนักบวช เอาปิดเสียงอีก เนี่ย ได้มานี่ทุกคนตกใจกันหมดเลย ได้เร็วจังวะเพื่อน นี่ละ เพื่อนผมฮะนี่ฮะคุณฮามาโนะ โอ้ คุณฮามาโนะนะ สุดยอดเนี่ยผมอยากได้นะของโกง อยากได้มากเดี๋ยวผมจะถ้า ใครอยากเพิ่มผมเป็นเพื่อนในไลน์นะครับ ผมก็จะ บอก ID ให้นะ ID ผมก็เป็นเบอร์นะครับ นี่เลยนะฮะ อย่าลืมแคปหน้าจอติดรูปด้วยล่ะ นี่เลยนะ 0923216397 นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ เที่ยงคืน51นะ ทุกวันนี้ผมเล่นฮีโร่น่านะ เกมที่ชวน มันมากได้พบเพื่อนในเกมเยอะแยะมากมายอ้าวแล้วเข้าทำไมวะเนี่ย ก็นะครับ คลิปนี้นะ ผมก็แค่มาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูเพราะว่า ห่างหายกันไปนานนะ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ล่างๆ แล้วก็บอกชื่อเกมให้ที่จะเล่นด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม